อ่ะอันนี้เป็นเครื่องทดสอบคอมอินเวอร์เตอร์นะของตู้เย็นนะ ใช้งานก็เสียบสายหัวหลักคอมเข้าไปได้เลยนะจากเครื่องเนี่ย เสร็จแล้วรอเดี๋ยวเครื่องทำงานถ้าไฟเริ่มติดนะ เนี่ยทำงานได้แล้วนะเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยมา อ่ะ test ในระบบได้เลยนะไม่ต้องปลดท่อมา แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำนะมีไฟ ห้าโวลต์ ground ห้าโวลต์แล้วก็นี่สัญญาณพันออกไปนะสัญญาณพัน อยู่ในหน้าจอนะ นะ เพื่อเอาไปขับ บอร์ดตัวนี้เนี่ยเวลาแยกอาการเสียนะรู้ว่าเราเช็คคอมแล้วคอมปกตินะ ก็อยากจะทดสอบเจ้าแผงตัวนี้อีกก็ได้นะแล้วก็ ปลดมันออกมานะ เอาสายหัวหลักคอมออก นะ ออกปุ๊บ เนี่ย สายจากแผงแล้วเสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราเอาสายพวกสโคปเนี่ยออกก่อน นะ แล้วก็ดูตามตาม ผมเสียบแล้วไอ้ตัวนี้เป็นสัญญาณเข้าอ่ะมันมีรูอยู่นี่ก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะซับนี่ตามมาที่เน็บนะ กราว ก็เสียบกราว กราวสองจุดเนี่ยถึงกันนะของตำแหน่งนี้ นะ เสียบเข้าไป นะ สีแดงไฟห้าโวลต์ นะ เนี่ยที่แผงเนี่ยก็จะมีเขียนอยู่ให้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็เสียบตรงพันมิดบอร์ดเนี่ยไอ้ตรง feedback ไม่ต้องเสียบนะเพราะมันป้อนกลับมาที่บอร์ดนี่เนี่ยอ่ะ แล้วก็ดูกันอ่ะ เมื่อได้ครบแล้วนี่ไฟ เอ ซี เข้าฝั่งนี้เสียบคอยไว้นะ อ่ะเสียบไปแล้วมันก็จะติดสีแดงตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดเครื่อง เราแค่เอาสัญญาณจากตัวนี้มาขับแผงนี้นะลองดู อ่ะพอแล้วอ่ะ ก็ลองนะตอนนี้ นะคอมก็ทำงานแล้ว นะ เนี่ย เอาไว้แยกแยะอาการเสียนะคอมไม่เสียแผงไม่เสียก็ไปเช็คส่วนอื่นๆเอานะตามไปเรื่อย งานซ่อมกันแล้วก็ พอปรึกษาได้นะ อ่ะอันนี้ก็พร้อมจะส่งแล้วให้ดูเพื่อความสบายใจเนาะ เครื่องอำนวยความสะดวกของช่างซ่อมนะอ่ะอันนี้ไว้เท่านี้ก่อน อันนี้นะเป็น มอเตอร์เครื่องซักผ้า แอล จี เป็นมอเตอร์ไอ้ตระกูลอินเวอร์เตอร์มาแล้วนะตอนนี้ เรามีเครื่องเนี่ยเดี๋ยว test ได้นะว่า มันหมุนหรือเปล่ามันเจอหรือเปล่ามันหมุนหรือเปล่านะจากบอร์ดด้านหน้าโน่นนะ ก็เครื่องตรงนี้เช็ค คอมตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ได้นะเช็คแอร์ได้เช็คมอเตอร์ได้เอาลองเปิดเครื่อง นะ นี่ลองดู อันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกหน่อยนะ เครื่อง test คอมอินเวอร์เตอร์ นะตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ได้ มอเตอร์เครื่องซักผ้าได้นะนี่หมุนแล้วนะ เสียบสาย บี วี ยู เข้าไปเลยนะ ปรับรอบได้ เอาหมุนช้าๆก็ได้นะเนี่ย นะช้าได้ไวได้ นะ ให้ดูเพื่อความสบายใจนะสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อใช้ไปนะเครื่องนี้เช็คได้สามอย่างนะ นี่ นะ เอาไว้เท่านี้ก่อนให้ดูเพื่อความสบายใจนะ แล้วก็ต่อไฟผ่านชุดไฟผ่านด้วยนะ safety เผื่อมีอะไรช็อตเสียหายนะ อืมไว้เท่านี้ก่อนนะ อันนี้เครื่องทดสอบ คอมตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ คอมแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์นะแล้วก็มอเตอร์เครื่องซักผ้าอินเวอร์เตอร์ได้นะสามอย่างนะ อะไรที่เป็นข้างในเป็น มอเตอร์ ดี ซี brushless อะเช็คได้หมดนะ ครอบคลุมได้หลายงานนะหลายงานช่างนะ เอาไว้แยกแยะอาการเสียกันอ่ะอันนี้เดี๋ยว ต่อให้ดูก่อนนะเพื่อความสบายใจของลูกค้าผู้ซื้อ ถ้าเป็นแอร์ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยต้องต้องเปิดระบบนะ เนี่ยเนี่ยทำงานได้แหละนะคอมเดินได้แหละนะ นะ เปิดสวิตช์รออย่างเดียวถ้าไม่ทำงานก็ แสดงว่าเจ้า มอเตอร์เนี่ยอาจเสียหายหรือเป็นอะไรนะ เครื่องปกติจะต้อง on ขึ้นมาได้เลยนะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวไปลอง เจ้า เครื่อง ของ เป็น ตัวนี้นะ คอมของ ตู้เย็นบ้างเสียบไปแน่นดึงออกยาก นะ ตู้เย็นแล้วก็เสียบสายหัวหลักคอมเข้าไปได้เลยนะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะเสียบแล้วเปิด on แล้วก็รอ นะ ทำงานแล้วนะเนี่ย นะ นะ นะเอาไว้แยกแยะอาการเสียกันนะ นะ ให้ดูเพื่อความสบายใจสำหรับผู้ซื้อนะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเช็คได้สามอย่างนะ อันนี้ก็เหมือนกันมันมีสายอย่างนี้นี่แล้วก็นำมาต่อ อ่ะต่อเข้าไปนี่อันหนึ่ง ก็ห้อยไว้ อืม อันนี้อันหนึ่งนะ แล้วสายมาคีบไว้นะปลั๊กคีบ เหลืออีกอันหนึ่งนะหายไปไหนเส้นหนึ่งอ่ะอยู่นี่อ่ะต่อไว้ตรงนี้ อ่ะเราวางไว้ อ่ะเราเปิดเครื่อง อ่ะ อ่ะหมุนแล้ว เนี่ย โอ้ ก็ใช้ได้เอาไว้แยกแยะอาการเสียนะเพราะเครื่องซักผ้าบางที อาการ พวก ไอ พี เอ็ม มันพังแตกไม่รู้ว่าแตกเพราะมอเตอร์มันช็อตรอบหรืออะไรซ่อมไปแล้วใส่แล้วก็พังอีกเอานี้ไป test ไปแยกแยะอาการเสีย นะ นี่ก็ให้ดูเพื่อความสบายใจสำหรับลูกค้าที่ซื้อนะ อ่ะมีอะไรก็ สอบถามสั่งทำก็ได้นะงานทำมือไม่สวยเน้นใช้งาน เอา แอล อี ดี test แผงอินเวอร์เตอร์ เนี่ยนะจะไปใช้กับแอร์หรือตู้เย็นอะไรนะ test ได้หมดนะตัวนี้ทำมาแบ่งกันใช้นะราคาถูกนะร้อยกว่าบาทนะ ของแพงก็มีเนี่ยที่เคยซื้อแต่เขาขายกันนะสองสามร้อยสามร้อยกว่าบาทนะ นี่ นะทำแบบประหยัดแบบง่ายๆนะเนี่ยแบบในเครื่องของผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย แสงนี้แล้วแต่เราจะชอบแจ่มมากแจ่มน้อยก็ปรับเปลี่ยนเอา อันนี้เป็นเครื่อง test ไอ้คอมตู้เย็นผมนี่แหละนะแต่ไป test พวก มอเตอร์เครื่องซักผ้าก็ได้ที่เป็น ไอ้อินเวอร์เตอร์เป็น brushless ดับเบิลยู บี ยู ได้หมดนี่เป็นของ แอร์นะก็ผ่าตัดเอามา test ให้ดู นะเนี่ยเพื่อให้โชว์ไฟเราต่อสายแบบนี้เลยนะ ง่ายดี นะ นี่นะนี่ไฟกระดับไปแล้วนะก็เปิดใหม่นะเปิดเครื่องรอนั่นใหม่นะเดี๋ยวเครื่องทำงานเอง นะทีนี้เราก็รออย่างเดียว เราก็เริ่มสตาร์ทก่อน ไม่ต้องกลัวต่อผิดต่อถูกคอยหมุนก็ไม่ดังนั้นนะบอร์ดตัวนี้ค่อนข้างดี นะ ก็ทำงานได้เลยก็หมุนไปเลย นะนะหมุนไปแล้วนะไฟก็โชว์ให้เราเห็นว่าเออแบบนี้ บอร์ด มันใช้งานได้แสงมันติดแล้วกรณีที่มอเตอร์มันไม่หมุนหรืออะไรนะแต่นี่มา ทดสอบให้ดูนะเพื่อความสบายใจ นะตัวนี้ อ่ะไว้ตรงนี้ก่อน